เราเลือกสรรมาแต่สิ่งของดีๆให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะเช่นเดียวกันกับเรื่องราวของสุขภาพค่ะวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นกันและวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะสองท่านพิเศษสุดๆเลยค่ะวันนี้ต้องขอต้อนรับนะคะท่านพลตรีดรเภสัชกรพงษ์พัฒน์วรงพรพรหมรองประธานสภากัญชาแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะและทราบมาด้วยว่าท่านเนี่ยเป็นนักโภชนาการบำบัดจากสหรัฐอเมริกาเลยนะคะแล้วก็ต้อนรับพี่มิ้นท์สรทันคนสวยของเราด้วยค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ สวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้มาแนะนำอะไรกันบ้างคะเนี่ย
ค่ะ วันนี้มาแนะนำสุขภาพดีๆ ค่ะ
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 ต้องให้ดรเริ่มต้นนะคะ ให้พิธีกรสองสาวก่อนดีกว่า เดาอายุว่าดรอายุเท่าไหร่แล้วดีกว่า
โหเดาไม่ถูกเลยนะคะโอ
โหยากนะ
เดาให้เดาให้เดาดรไม่โกรธ
้ เพราะว่า
อ่ะสัก60หน่อยๆ
60อ่ะ
ค่ะ
คุณแม่
ก็ไม่เกินนะคะ ก็น่าจะ60กว่า เช่นเดียวกันเลยค่ะ
ให้ดรเฉลยดีกว่าค่ะ
ครับก็ขอบคุณมากครับที่ทายผิดหมด แต่เราจะเฉลยสุดท้ายนะครับ
<laughs>
ค่ะ
ในวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราเหมือนว่าเราจะมาขยายสิ่งที่คนลืมมันไปแล้วนะครับก็เรียกว่าผักเม็ด
ค่ะ
ค่ะ
ผักเม็ดมันมาจากไหนมันเคยมีมาในท้องตลาดเนี่ยประมาณ30 ปีแล้ว
ค่ะ
แล้วดร.ก็ทานมาเป็นเวลา15 ปีติดต่อกัน
อืม
แล้วมันก็หายไปเลยแล้วก็เอ๊ะทำยังไงดีไม่มี15 ปีก็ไม่ได้ทานมาเพราะเพิ่งมาเจอ
ค่ะ
Global One เนี่ยเขาบอกมีเป็นผักเม็ดเหมือนกันไหมก็เลยบอกว่าเอามาชิมกันก่อนเอามาลองกันก่อนว่าเหมือนที่เราเคยกินไหม
อืม ค่ะ
ปรากฏว่า6 เดือนไปแล้วทานมาแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปตรวจเลือดคุณหมอบอกว่าโอ้โหไปทำอะไรมาเลือดสะอาดมากเลยการหมุนเวียนเลือดดีเม็ดเลือดขาวเลือดแดงดีหมดไขมันก็ไม่มีน้ำตาลอะไรก็มีทุกอย่าง perfect หมดเลย
ค่ะ
ก็แต่ก็ไม่ได้บอกคุณหมอว่าเราทานอะไรแต่วันนี้เราจะเฉลยถ้าคุณหมอดูทีวีอยู่วันนี้เฉลยคุณหมอทราบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะอธิบายว่า Alfalfa Wheatgrass เนี่ยที่อยู่ในเม็ดเนี่ยนะครับเม็ดสีดำๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า มันมหัศจรรย์หรือยังไง
อืม
เม็ดเล็กๆเนี่ยนะคะดร
ที่ นิดเดียวนะคะ
ค่ะ
เนี่ยมันเหมือนมันมหัศจรรย์แต่ไม่มหัศจรรย์มันเป็น พืช
อ่า
เป็นธัญพืชด้วยนะครับเป็นหญ้าทีเดียวละเหมือนกับวัวควายกินไปเนี่ยแล้วมันแข็งแรง
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
จะเห็นไหมสัตว์ที่กินพืชจะแข็งแรงกว่าสัตว์ที่กินเนื้อ
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็จะไปกินไงวันละ2 กิโล3 กิโลเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
นะครับกินต้นเดียวก็ยังจะแย่อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ผักก็ปนเปื้อนมากสารฆ่าแมลงยาขีดสารพิษไปหมด แทนที่เราจะได้ประโยชน์เราจะกลับโทษไปมันก็จะติดลบไอสารอาหารต่างๆพวกนี้มันดีมันมีอยู่ในนี้หมดแล้วโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตแร่ธาตุมากเพราะไอ้ต้นอัลฟาฟาเนี่ยหนูเชื่อไหม
ค่ะ
อืม
มันเป็นต้นที่รากยาวมาก 130 150 เมตรเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันไปกินอาหารที่ดีและปลูกในอุณหภูมิเย็นนะครับที่ ไม่ใช่บ้านเรา
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาจะต้องดูแล้วว่าเก็บเกี่ยวเวลาไหนที่มันจะมีสารมากที่สุดอะไรมากที่สุดแล้วก็เอามาสกัด
ค่ะ
เนี่ยนะสกัดให้เห็นเนี่ย1 เม็ดถ้าเรากินผัก2 กิโล
อื
โอ้โ
ม
หนูไหวไหม
ห ถ้าจะให้ไปกิน
ค่ะ
ไหม
ผัก2 กิโลไม่ไหวนะ
ไม่ไหว
ไม่ไหว
พี่มิ้น
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ไหม
โอ้เยอะไป
อ๋อ
สลัดจานเดียวเราแทบจะกลืนไม่หมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
อัลฟาฟาไม่พอแล้วก็เอา wheatgrass มา
ค่ะ
ทุกคนไปตอนนี้เห็นไหม
อืม
ที่ห้างปั่นน้ำ
อา
ค่ะ
มีอัลฟาฟา wheatgrass ปั่นปั่นเป็นแถวเลยแต่เราก็ไม่รู้มันเป็นอะไร
อ๋อ
แต่สารที่มันปลูกในทุ่งนาเนี่ย
อืม
มันได้แสงแดด
ค่ะ
ได้พลังงาน
ค่ะ
อา
เออ
ไอ้คลอโรฟิลล์สีเขียวที่มันได้จากดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะแรงมากกว่าเพราะเรากินเข้าไปได้คลอโรฟิลล์ด้วยแล้วก็บวกพลังงานดวงอาทิตย์เพราะฉะนั้นเรากินเข้าไปเราจะมีพลังงานมาก
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคลอโรฟิลล์ที่มันเกิดที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยมันต่างกับคลอโรฟิลล์ที่แสงแดดโดยตรง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เรา
อ๋อ
ได้พิสูจน์มันมาให้เห็น
ค่ะ หนูเคยเห็นแบบคลอโรฟิลล์แบบที่ชงน้ำดื่มอะไรแบบนั้นน่ะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ใช่อันนั้นมาคนละเรื่องเลยเพราะ
อ้อ ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวหนูดูนะว่ามันเป็นยังไงที่ว่า
อา
อืม
มันเนี่ยนะครับกดง่ายๆแต่ที่จริงแล้วเวลาเราทานเนี่ย
มัน
ค่ะ
เราก็ บีบใส่ปากเนี่ย
อืม
อ๋อ
นี่ให้ดูเลยนะคะว่าข้างในเป็นยังไง
อาใช่
คือท่านด็อกเตอร์คิดให้แล้วคุณผู้ชม
เออ
ใช่
ค่ะ
คือแบบจะได้แบบว่าสารแบบอาหารแบบครบถ้วนจริงๆค่ะ
ใช่ ใช่คือจริงๆวิธีกินจริงๆไม่ต้องแกะเจาะเข็มนะคะ
ไม่ต้องค่ะใส่ปากกัดปุ๊บ
เอาเป็น
อันนี้
ไปเลย
เม็ดๆนี่ก็
ทำให้ดู
ก็ได้
เอาเป็นเม็ดแล้วก็น้ำตามได้
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวดู
เลย
นี่ให้ดูให้คุณผู้
นะคะ
ใช่
มันจะเป็น
ชมดูกันชัดๆ
คือมันเข้ม
เหมือน
ว่า
ข้นแบบนี้เลยเหรอคะ
คลอโรฟิลล์ที่เข้มข้นอย่างนี้เลยค่ะ
มันมีความเข้มข้นมาก
ใช่
เนี่ย
โอ้โฮ
ใช่ๆ
ทีนี้ก็
ค่ะ
เอาช้อนมาสักนิดนึงเพื่อให้มันนั่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ลองคนดู
อันนี้คือจำลองว่าเราทานเข้าไปในร่างกาย
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะคะเนี่ยหนูดูมันจะวิ่งเนี่ยคะมันจะวิ่ง
ใช่ไหมคะอืม
ค่ะ
คือมันจะมีชีวิตอยู่เหมือนเรากินของสด
อืม
อ๋อ
อา
อ๋อเหรอคะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรา
อย่างที่บอกตัวอัลฟานี่คือเป็นพืชตระกูลถั่วที่อยู่ใต้ดินลึกลงไป
ใช่เป็นพืชตระกูลถั่วที่อยู่ใต้ดินเพราะฉะนั้นเวลา
อืม
ชาวไร่ชาวนาจะปลูกอะไรก่อนเขาต้องปลูกถั่วก่อนเ
ค่ะ อ
ค่ะ
พื่อจะให้ปุ๋ยกับดิน
า เขาดูด
ค่ะ
นะครับ
ซึมสารอาหารขึ้นมาแล้ว
ใช่เลย
อืม
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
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 ทีนี้พอเราได้สารอาหารนี้เสร็จแล้วครบเครื่องเสร็จแล้วเรา จะกัดก็ได้
อืม
อืม
มารักษาปากหนู
ค่ะ
อ๋อ
คลอโรฟิลล์เนี่ยมันดูดกลิ่น
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
นะคนที่มีปัญหาเรื่องกินปากกินอะไรเงี้ย
ค่ะ
โอเคเลย
อืม
หนูไปกินอะไรที่มันเหม็นๆได้แล้วหนูกัดเคี้ยวปั๊บนะกลิ่นนี้ก็จะจางหาย
ค่ะ
ค่ะ
ไป
อืม
โดยอัตโนมัติ
อืม ค่ะ
ค่ะ
และประโยชน์ของคลอโรฟิลล์เนี่ยมันฆ่าแบคทีเรียด้วย
อืมค่ะ
แบคทีเรียในลำไส้ก็ดีแบคทีเรียที่แผลก็ดีอย่างคนที่เป็นแผลอะไรเงี้ยเขาก็จะมาทาแผล
ค่ะ อา
แล้วก็แผลก็จะแห้ง
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ไปเพราะมันจะมีวิตามินเคสูงมาก
โอ้โฮ ค่ะ
ค่ะ
คือสรรพคุณของมันเนี่ยเยอะแยะ
ทำให้แผลแห้ง
เยอะจริงค่ะ
มากมายเลยอย่างพี่
ใช่เพราะนี่คือผัก
ใช่ค่ะอย่างพี่มิ้นท์ล่ะเป็นสาวสวยที่ขยันทำงานงานก็เยอะดูแลตัวเองเคล็ดลับเนี่ยไม่พลาดเด็ดขาดอีกแล้ว
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะพอได้รู้จักด็อกเตอร์เนี่ยเพิ่งรู้ว่าด็อกเตอร์อายุ
ค่ะ
เฉลยแล้วเหรอ
70กว่า
เดี๋ยวนะเมื่อกี้หนูทายไป60นะ
แต่ ใช่ไหม 70 กว่า
60 เราก็ว่าเยอะแล้วนะ
เดี๋ยวกว่าเดี๋ยวให้ด็อกเตอร์บอก
เออ
เออ
คือทำไมเราถึงตามรอยด็อกเตอร์รู้ไหมเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ด็อกเตอร์เนี่ย เอาจริงไหมไม่เคยเข้าโรงพยาบาล
เห
อืม
ไม่เคยกินยารักษาโรค
รอคะ เหรอ
ค่ะ
ไม่เคยไปหาคุณหมอรักษาโรค
คือ เนี่ยนะเราก็ไม่เปิดให้เห็นแต่เนี่ยใบตรวจแพทย์ที่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ
ได้เดี๋ยวหนูขอดูแล้วกันนะ
ไปตรวจสุขภาพมา
ใช่
คะ
ก็ตกใจหมด
หนูใส่เลือดนักข่าว
คุณหมอบอกว่าโอ้ย
ใช่
ขอเช็คก่อนนะคะคุณผู้ชม
อะไรเนี่ย อายุ 74 ปีได้เป็นแบบนี้
อ้าว 74
ใช
ค่ะนี่ดูอ่านได้เลย
่
ด็อกเตอร์74แล้วเหรอคะโอ้โห
74แล้วค่ะ
ในส่วนที่ดรบอกว่าเลือดสะอาดนี่มันเป็นยังไงคะ
หน้าตาสดใสมาก
เลือดสะอาดเพราะว่าไอ้ตัวเฮโมโกลบินใช่ไหมครับของ
ค่ะ
อา
อืม
เรากับไอ้โมเลกุลของไอ้คลอโรฟิลล์เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มันคล้ายกันเพียงแต่นิวเคลียสของเขาเป็นแมกนีเซียมของเราเป็น
อา
ค่ะ
เหล็กเพราะฉะนั้นพอเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มให้ไอ้เฮโมโกลบินเนี่ยแดงขึ้น
อา
ค่ะ
ไอ้พอเลือดดีและมันเป็นน้ำด่างด้วยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ร่างกายเป็นด่างการหมุนเวียนโลหิตก็จะดีขึ้น
อืม
ค่ะ
มันก็
อ๋อ
อืม
จะพุ่งปรูดพุ่งปาดไม่เป็นเลือดเหนียวเลือดกรดเพราะฉะนั้น
ค่ะ อา
ค่ะ
มันก็เอาหาสารอาหารไปเลี้ยง
ค่ะ
เอา
อืม
สิ่งต่างๆไปเลี้ยงแล้วขับ
ค่ะ
ค่ะ
ออกไปจากร่างกาย
สรุปก็คือว่ามันดีกับร่างกายเราแน่นอนและ
ใช่
ใช่
มา
โอ้ดี
ค่ะ
วันนี้คุณมิ้นท่านด็
มาก
ค่ะ
อกเตอร์ต้องมีโปรโมชั่นมาฝากใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราต้องบอกว่าเราจะต้องแบบว่าเคลียร์ร่างกายนิดนึงนะเวลากินผักผลไม้เรายังต้องล้างก่อน
อืม
ใช่
ร่างกายเราก็ต้องมาล้างเหมือนกันนะคะด้วยวันนี้นะคะ Global One ของเราค่ะนะคะนอกจากจะช่วยในเรื่องของการสร้างเลือดใหม่สร้างเซลล์ใหม่ล้างสารพิษนะคะแถมยังช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกาย
อืมค่ะ
นะคะอยากจะสุขภาพดีวันนี้มิ้นจัดอย่างนี้ให้กับคุณผู้ชมค่ะมาพร้อมดรเลยนะคะ1กระปุกค่ะนะคะปกติแล้วเนี่ยราคาอยู่ที่นะคะ 1,690 บาทค่ะวันนี้ถ้าใครโทรทัน50สายแรกรับฟรีอีก1กระปุกไปเลย
อืม โอ้โห
เป็น 2กระปุกค่ะแต่คุณจ่ายเพียงแค่ 1,690 บาทเท่านั้น
ย้ำผลลัพธ์ง่ายๆเอาแบบฟังเข้าใจง่ายแบบพี่มิ้นเลย
ค่ะใช่
อ่ะ
กินแล้วเจอได้อะไร
คืออย่างพี่มินเนี่ยบอกเลยนะว่าวัย 43 คนถามว่าทำไมไม่ดูแก่ทำไมไม่ดู
ค่ะ เออ
อืม
แย่
ค่ะ
สดใสอ๋อ
ทำไมไม่ดูโทรมไปฉีดที่ไหนเหรอไปทำหมอไหนมาคือไม่มีใครถามด้วยว่าฉันกินอะไร
ค่ะ
อ้อ
มีแต่ถามว่าไปทำหมอไหนมา
ค่ะ
คือจะบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดก่อนจะไปหาหมอเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองกินอาหารให้ครบ5หมู่หมั่นออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอแต่ถ้าไม่ดีต้องหาอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของการดีท็อกร่างกายและพร้อมที่จะรับสารอาหารที่เป็นประโยชน์ Global One ค่ะเป็นตัวที่สามารถที่จะทำให้ร่างกายของเราสะอาด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อร่างกายของเราสะอาดคุณกินอะไรนิดๆหน่อยๆคุณก็ได้สารอาหารเต็ม 100% ละเพราะฉะนั้นถ้าร่างกายคุณไม่เคยเอาของเก่าออกเลยเนี่ยนะคุณก็จะไม่ได้รับของใหม่อย่างเพียงพอข้าวไข่เจียวอย่างเดียวมันมีประโยชน์ค่ะแต่ถ้าสมมติคุณกินข้าวไข่เจียวโดยที่คุณไม่ได้เอาของเก่าในร่างกายคุณออกนะสารพิษมันยังตกค้างอยู่ไข่เจียวมันก็เป็นพิษได้
อืม อ่
ค่ะ
แต่ถ้าร่างกายเราสะอาดไข่เจียว1จานก็เป็นประโยชน์ได้
า
100% เหมือนกัน
โอ้โห
เห็นไหมเห็นภาพไหมคะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าวันนี้คุณต้องเคลียร์ร่างกายตัวเองให้สะอาดบ้างนะคะข้าวเนี่ยนะเรายังล้าง
ค่ะ
ค่ะ
ไข่เรายังล้างผักเรายังล้างเลยเพราะฉะนั้นร่างกายเราก็ต้องล้างบ้างค่ะ
อยากล้างร่างทานง่ายๆเลยนะคุณผู้ชมล้างร่างกายให้มันสะอาดร่างกายเราจะได้แข็งแรงนะคะ
ใช่ ใช่
อาจารย์เฉลยได้แล้วได้เวลาแล้วอายุเท่าไหร่กันแน่เนี่ย
อายุเท่าไหร่คะคุณพี่อายุเท่าไหร่คะ
อ้าวค่ะอ๋ออายุนิดเดียวครับ26 ปี 100
โอ้
โอ้โห
ก็คือ 74 ปี
74
เพราะว่าไปเช็คในระบบเรามีอายุจริง
นั่นเอง ค่ะอืม
74 แต่ว่า
อืม
biological age เนี่ย 49
โอ้โหค่ะ
คุณผู้ชมดูอะไรแล้วก็ตัดสินใจกันเอาเองนะคะกับ Global One นะคะวันนี้ขอบพระคุณดร.พงษ์พัฒน์แล้วก็พี่มิ้นสรทันและ Global One ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ส่วนคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหน
Wheatgrass และ Alfalfa Extract Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยดูแลสุขภาพของทุกคนในครอบครัว ทางเลือกใหม่สำหรับคนรักสุขภาพ ด้วยนวัตกรรมที่ผสานสุดยอดของอาหารที่บำรุงร่างกาย Wheatgrass หรือต้นอ่อนข้าวสาลี และอัลฟาฟา อุดมไปด้วยคลอโรฟิลล์เอนไซม์โปรตีน และสารอาหารมากมาย ทานเพียง 1 เม็ดเทียบเท่ากับร่างกายได้รับคลอโรฟิลล์เท่ากับการทานผักมากถึง 2 กิโลกรัม อีกทั้งยังเพิ่มคุณค่าด้วยส่วนผสมพิเศษ โคเอนไซม์ Q10 และวิตามิน ได้รับประโยชน์แบบ 4 in 1 เพียงทานแค่เม็ดเดียว Wheatgrass และ Alfalfa Extract Plus จะช่วยล้างสารพิษตกค้างในร่างกาย ควบคุมการทำงานของระบบประสาท บรรเทาอาการไขข้ออักเสบ ช่วยลดความดันโลหิต สร้างภูมิต้านทานโรคภูมิแพ้ต่างๆ ช่วยบรรเทาอาการท้องผูก ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด ต้านอนุมูลอิสระ และชะลอความแก่ Wheatgrass และ Alfalfa Extract Plus สกัดด้วยกระบวนการสกัดเย็น และบรรจุในเม็ด softgel เพื่อรักษาคุณค่าทางสารอาหาร และร่างกายสามารถดูดซึมได้ง่าย 1 กระปุก 120 แคปซูล รับประทานครั้งละ 1-2 แคปซูล วันละ 1-2 ครั้งตอนท้องว่าง Wheatgrass และ Alfalfa Extract Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัว อย่ารอให้ป่วย แล้วค่อยรักษาดูแลตัวเองและคนที่คุณรักตั้งแต่วันนี้ด้วย Wheatgrass และ Alfalfa Extract Plus